ธุรกิจซื้อขายสกุลเงิน ยูโร ดอลลาร์ ได้กำไรทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่มีทางขาดทุน ความเสี่ยงต่ำกว่าเยอะ ออกแบบความเสี่ยงได้ด้วย แต่คนไทยไม่รู้ ไม่ทราบ มีใครสนใจบ้าง พิมพ์ใต้คลิปนี้ว่าสนใจ เปิดเส้นทางโอนเงิน อดีตเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เรียกทรัพย์แลกกันตัวพยาน ก่อนโดนคุก เจ็ด ปี ถูกไล่ออกแล้ว ผู้ต้องหาชื่อสันชั้น เจ็ด เคยเป็นเจ้าหน้าที่คดีพิเศษชำนาญการของ ดี เอส ไอ ทำคดีเกี่ยวกับพวกเงินกู้นอกระบบ หรือพวกชักชวนซื้อขายเหรียญดิจิตอล ในข่าวนี้เขาทำคดี OneCoin เท้าความเล็กน้อย OneCoin ถือกำเนิดจากรูจา อิกนาโตวา สาวรัสเซียที่เรียกตัวเองเป็นเจ้าแม่คริปโต นางอ้างว่านางกำลังสร้างสกุลเงินดิจิตอลตัวใหม่ ที่จะมาเป็นคู่แข่งกับบิตคอยน์ได้ วิธีของนางคือทำตัวให้ดูน่าเชื่อถือ ประมาณว่า อุปโลกตัวเองเป็นนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จ ไปขึ้นเวทีโม้เหม็นทำนองว่า เงินดิจิตอลที่เธอจะสร้าง จะทำให้ทุกคนสามารถใช้จ่ายที่ไหนก็ได้ในโลกได้อย่างเสรี ที่เหลือก็ตามสเต็ปครับ แบบเดียวกับแชร์ลูกโซ่ทุกวงเด๊ะๆ ใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย ซื้อเรือยอชต์ สร้างโค้ชไปชวนคนมาร่วมลงทุน ตีซี้คนดังในวงการบันเทิง ธุรกิจซื้อขายสกุลเงินยูโรดอลลาร์ ได้กำไรทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีทางขาดทุน ความเสี่ยงต่ำกว่าเยอะ ออกแบบความเสี่ยงได้ด้วย แต่คนไทยไม่รู้ไม่ทราบ มีใครสนใจบ้าง พิมพ์ใต้คลิปนี้ว่าสนใจ แต่ถึงจะวิธีการเดิมๆ ก็หลอกแดกเงินคนทั่วโลกไปมหาศาล โดยเฉพาะคนจีน โดนหนักสุด โดนไปราวๆ สี่ร้อย กว่าล้านยูโร ก็ประมาณ หมื่นสามพัน ล้านบาทเห็นจะได้ ส่วนบ้านเรานี่ก็โดนหางเลขไปด้วย เพราะมีลูกข่ายของผู้มาหลอกชวนคนไทยไปร่วมลงทุนเหมือนกัน ประเด็นคือ ไอ้สกุลเงินดิจิตอลสุดทะเยอทะยานที่นางอ้างมาไม่มีตัวตนจริง แล้วการตลาดมันก็ Ponzi scheme แบบธรรมดาธรรมดามากๆ ต่อมาผู้บริหารของพวกนี้ก็โดนตำรวจรวบได้ที่สนามบินนานาชาติ แอล เอ และปัจจุบันกำลังดำเนินคดีกันอยู่ แต่ที่น่าแปลกคือแม้หัวขบวนจะโดนรวบไปแล้ว เครือข่ายระดับรองๆลงมาของพวกนี้ ก็ยังคง active และยังคนเชิญชวนให้คนมาร่วมลงทุนใน OneCoin อย่างโคตรเชื่อโคตรศรัทธาต่อจนถึงปัจจุบัน ในไทยกลุ่ม OneCoin ก็ยังคง active จนถึงปัจจุบัน ย้อนกลับมาที่ประเด็นหลัก สันชั้นเจ็ดมันไปเรียกเงินจากเหยื่อคนหนึ่ง
อำนาจหน้าที่ช่วยเหลือพนักงานสอบสวนคดีพิเศษในการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับคดีพิเศษ ตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาตรา สามสิบสามทับหนึ่ง และได้แต่งตั้งเป็นพนักงานสืบสวนและเลขานุการในคณะพนักงานสืบสวน ตามคำสั่งกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ หนึ่งเก้าสี่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเป็นผู้รับผิดชอบสำนวนสืบสวน เลขที่ สองหกหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรณีมีกลุ่มบุคคลใช้ระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในสื่อสังคมออนไลน์ หรือที่เราเรียกว่าโซเชียลมีเดีย ประเภทแอปพลิเคชัน Facebook แอปพลิเคชัน ไลน์ และแอปพลิเคชัน YouTube ชักชวนประชาชนทั่วไปให้ร่วมลงทุน ซื้อขายเงินดิจิทัลสกุล OneCoin ธุรกิจซื้อขายสกุลเงินยูโรดอลลาร์ ได้กำไรทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่มีทางขาดทุน ความเสี่ยงต่ำกว่าเยอะ ออกแบบความเสี่ยงได้ด้วย แต่คนไทยไม่รู้ไม่ทราบ มีใครสนใจบ้างพิมพ์ใต้คลิปนี้ว่าสนใจ นอกจากนี้สันชั้นเจ็ดยังเคยเป็นเลขานุการคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ กรณีบริษัทนายท็อปอัพจำกัด ชักชวนให้สมัครสมาชิกและลงทุนในโปรแกรมระบบเคาน์เตอร์เซอร์วิส Smart Top Up System หรือ เอส ที เอส เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มูลค่าความเสียหาย หนึ่งร้อยสองล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพันห้าสิบสอง บาทด้วย จึงถือว่าจำเลยเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา และเจ้าหน้าที่ของรัฐ เจ้าพนักงานของรัฐตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่ สอง เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกา จำเลยใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ เรียกเงิน สองแสน บาทจากนางสาวเนาะ สงวนชื่อนามสกุล โดยอ้างว่านางสาวเนาะซึ่งประกอบธุรกิจลงทุนซื้อขายเงินดิจิทัลสกุล OneCoin มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้กระทำความผิดที่ชักชวนให้ประชาชนทั่วไป ให้ร่วมลงทุนซื้อขายเงินดิจิทัลดังกล่าว จำเลยแจ้งว่าจะช่วยกันนางสาวเนาะไว้เป็นพยาน ไม่ต้องถูกดำเนินคดีอาญา แต่ขอให้จ่ายค่าดูแลแก่จำเลยเป็นเงิน สองแสน บาท ทำให้นางสาวเนาะเกิดความ
และในวันดังกล่าวเวลา หกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนางสาวยอ โอนเงินกลับคืนไปยังบัญชีเงินฝากธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนสาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ อาคารบี ชื่อบัญชี นายสันชั้น เจ็ด หมายเลขบัญชีจำนวน สี่หมื่น บาท วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนางสาวนอ โอนเงิน หนึ่งแสน บาท จากธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนสาขาเดอะมอลล์บางกะปิ หมายเลขบัญชี ชื่อบัญชีนางสาวนอ ฝากเข้าไปยังบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สาขาพระประโทน หมายเลขบัญชี ชื่อบัญชีนายฉอ และในวันเดียวกันเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสามนาทีนายชอโอนเงินกลับคืนไปยังบัญชีเงินฝากธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนสาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ อาคารบี ชื่อบัญชี นายสันชั้นเจ็ดหมายเลขบัญชีจำนวน หนึ่งแสน บาท ต่อมาคณะพนักงานสืบสวนมีหนังสือลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เชิญให้นางสาวนอให้ถ้อยคำต่อคณะพนักงานสืบสวน นางสาวนอไปให้ถ้อยคำต่อการคำต่อคณะพนักงานสืบสวน วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางสาวนอ มีหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมต่ออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ กรณีจำเลยมีพฤติการเรียกรับเงินและทรัพย์สินโดยอ้างว่าจะช่วยเหลือ ไม่ให้ถูกดำเนินคดี ให้ลงชื่อในบันทึกการได้รับเงินคืนและไม่ประสงค์ที่จะร้องเรียนจำเลย วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายฉอนำเงินสด สองแสน บาทนำไปคืนให้แก่นางสาวนอที่บ้านพัก โดยให้นางสาวนอบันทึกการได้รับเงินคืน และไม่ประสงค์ที่จะร้องเรียนจำเลย นางสาวนอยื่นหนังสือฉบับไม่ลงวันที่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่ออธิบดีอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเรื่อง ไม่มีความประสงค์จะร้องเรียนและไม่ติดใจร้องเรียนศาลชั้นเจ็ด เนื่องจากศาลชั้นเจ็ดได้คืนเงิน สองแสน บาทแล้ว กรมสอบสวนคดีพิเศษมีคำสั่งที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ดทับสองห้าหกสาม ลงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยอย่างร้ายแรง และมีคำสั่งลงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปลี่ยนแปลงกรรมการสอบสวน เพื่อดำเนินการสอบสวนจำเลยกรณีมีพฤติ